ด่วนรับสมัครงานต่างประเทศทำงานที่มาเลเซียไปแบบถูกกฎหมาย มีทั้งช่างไม้ช่างปูน ช่างดัดเหล็ก ช่างเชื่อม และก็ตำแหน่งงานอื่นๆ สัญญา 2 ปีรับมากถึง 350 คน ใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าวิธีหางานแบบถูกต้องตามกฎหมายท่านต้องทำตามที่ผมแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ 1. ไปที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ หรือเข้าไปที่ Google แล้วค้นหาคำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นพอเข้าเว็บไซต์ไปได้ให้ไปกดที่รูปไอคอนประกาศรับสมัครงาน จากนั้นให้กดเลือกอ่านประกาศงานที่เราสนใจว่าเป็นงานที่จัดส่งโดยรัฐ หรืองานที่จัดส่งโดยบริษัทจัดหางานเอกชนที่ได้รับอนุญาตให้จัดส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศแบบถูกกฎหมาย ทุกประกาศงานจะมีวันสิ้นสุดการรับสมัครหากสิ้นสุดการรับสมัครแล้ว จะไม่สามารถรับสมัครงานนั้นๆได้นะครับ อีกเรื่องต้องบอกกันไว้ก่อนก็คือ ชื่อบริษัทจัดหางานและเบอร์โทรเพื่อสอบถามในรายละเอียดการสมัครงาน ทางช่อง Lungnoi จะไม่สามารถแจ้งให้กับท่านทราบได้นะครับ ท่านต้องเข้าไปดูในประกาศเอง เนื่องจากช่อง Lungnoi สุ่มเสี่ยงที่อาจจะผิดกฎหมายในเรื่องการโฆษณาการจัดหางานได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกว่าวิธีการเข้าไปดูจะไปดูยังไงนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการรับสมัครงานนี้กันนะ ประกาศรับสมัครนี้จะเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 และก็สิ้นสุดวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ตำแหน่งที่ 1 ได้แก่ตำแหน่งช่างเชื่อม 1G รับจำนวนทั้งหมด 50 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 120 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 936 บาทต่อวัน หากคิดเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 3,120 ริงกิตต่อเดือน หรือประมาณ 24,336 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 2 ช่างติดตั้ง IBS รับจำนวนทั้งหมด 150 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 125 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 975 บาทต่อวัน หรือหากคิดเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 3,250 ริงกิตต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 25,350 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งช่างปูน รับจำนวนทั้งหมด 30 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 120 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 936 บาทต่อวัน หรือหากคิดเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 3,120 ริงกิตต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 24,336 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 4 ได้แก่ตำแหน่งช่างคอนกรีต รับจำนวน 30 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 110 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 858 บาทต่อวัน หากคิดเป็นเดือนจะอยู่ที่ 2,860 ริงกิตต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 22,308 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 5 ได้แก่ตำแหน่งช่างไม้ รับจำนวนทั้งหมด 20 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 110 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 858 บาทต่อวัน หากคิดเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 2,860 ริงกิตต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 22,308 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 6 จะเป็นตำแหน่งช่างดัดเหล็ก รับจำนวนทั้งหมด 20 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 105 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 819 บาทต่อวัน หรือหากคิดเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 2,730 ริงกิตต่อเดือน คิดเงินไทยประมาณ 21,294 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่ 7 ช่างปูกระเบื้อง รับจำนวนทั้งหมด 50 คน อัตราค่าจ้างจะอยู่ที่ 110 ริงกิตต่อวัน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 858 บาทต่อวัน หรือหากจ้างเป็นเดือนจะตกอยู่ที่ 2,860 ริงกิตต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 22,308 บาทต่อเดือนนะครับ รวมทั้งหมด 7 ตำแหน่ง รับทั้งหมด 350 คน เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการจ้างงานนะครับ ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ระยะเวลาการจ้างงานมีจำนวนทั้งหมด 2 ปี ข้อที่ 2 ชั่วโมงการทำงานจะตกอยู่ที่ 7.5 ชั่วโมงต่อวัน หรือ 6 วันต่อสัปดาห์ ข้อที่ 3 นายจ้างจะจัดที่พักให้พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานฟรีนะครับ และจ่ายค่าอาหารให้ 600 ริงกิตต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,680 บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือพักฟรี แล้วก็ค่าอาหารนายจ้างจ่ายให้อีกเดือนละ 4,680 บาทนะครับ ข้อที่ 4 นายจ้างจ่ายค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปและกลับให้ โดยบัตรโดยสารขากลับจัดเตรียมให้เมื่อทำงานครบสัญญาจ้างเท่านั้นนะครับ ก็คือหากคุณยกเลิกสัญญาจ้างหรือว่ากลับก่อนคุณต้องจ่ายค่าตั๋วโดยสารเองนะครับ 5 เงื่อนไขอื่นๆก็เป็นไปตามกฎหมายแรงงานของประเทศมาเลเซียกำหนด ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่างานที่ผมอ่านนี่คืองานบริษัทจัดหางานเอกชนที่เขาได้รับอนุญาตให้หางานเพื่อส่งคนงานไปทำงาน ในมาเลเซียได้นะครับ ดังนั้นมันจะมีค่าบริการหรือถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็คือมีค่านายหน้านะครับ คุณต้องไปติดต่อบริษัทนะว่า งานที่คุณจะไป มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วคุณต้องคิดว่าคุ้มค่าที่จะไปไหมกับเงินเดือน 20,000 กว่าบาท แต่ว่าพักฟรีแล้วก็ค่าอาหารเขาก็จ่ายให้อีก 4,000 กว่าบาท ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่า พอที่จะไปไหมหากพอที่จะไปก็ลุยนะครับ หากไม่ไหวก็ไม่ต้องไปนะครับ โอเค หากเราสนใจที่จะสมัครงานเดี๋ยวทำตามที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งไปว่าผมไม่สามารถบอกชื่อบริษัท แล้วก็เบอร์โทรบริษัทจัดหางานได้นะครับ เพราะว่าสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายในเรื่องการโฆษณาของบริษัทจัดหางานนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำตามนี้นะ ขั้นตอนแรกไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ จากนั้นพบเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยต่างประเทศท่านก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จะเจอหน้าเว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ให้ท่านกดที่ไอคอนประกาศรับสมัครงานตรงกรอบสีแดงนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อกดคลิกเข้ามาท่านจะเห็นประกาศรับสมัครงานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับ จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันก็คือรูปแบบ รัฐเป็นผู้จัดส่งกับรูปแบบบริษัทจัดหางานเอกชนเป็นผู้จัดส่งนะครับ ในกรณีของงานมาเลเซียนะครับ ท่านต้องคลิกดูตรงบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกท่านจะเห็นประกาศรับสมัครงานหลายๆประกาศนะครับ หลายๆประเทศ หลายๆบริษัทนะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูแต่ละประกาศได้เลยนะ แต่ว่ากรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างของประเทศมาเลเซียที่เขารับสมัคร เมื่อคลิกเข้าไปท่านจะเห็นหนังสือประกาศรับสมัครคนหางาน ก็จะบอกชื่อนายจ้างว่าเราจะไปทำงานกับนายจ้างอะไร แล้วก็จะมีชื่อบริษัทจัดหางานอยู่ตรงกรอบสีแดงบริเวณนี้นะครับ ท่านก็ดูชื่อบริษัทจัดหางาน แล้วท่านสามารถโทรติดต่อ บริษัทจัดหางานนั้นได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ในประกาศเท่านั้นนะครับ ต้องระมัดระวังด้วย เพราะหลายๆ ครั้ง มิจฉาชีพปลอมบริษัท แล้วก็เอาเบอร์โทรที่เป็นของมิจฉาชีพไปใส่แทนนะครับ เราก็จะโดนหลอกในการที่จะเสียเงินนะครับ ในการสมัครงานนะครับ ย้ำว่าต้องดูเบอร์โทรตามใบประกาศเท่านั้นนะครับ ก็โทรไปติดต่อบริษัทได้เลย แล้วก็คุยสอบถามรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และมีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจไปทำงานนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ใครที่ต้องการสมัครหางานต่างประเทศนะครับ ก็ทำตามที่ช่อง Lungnoi แนะนำได้นะครับ มีงานอีกหลายประเทศแล้วก็หลายตำแหน่งงานเลย ลองไปเข้าดูในแต่ละประกาศได้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ